แกงสีเขียวสวยๆกับกลิ่นเนื้อยั่วๆ เรามาทำเมนูนี้กันค่ะ วันนี้มิ้นจะใช้เป็นเนื้อติดมันนะคะ หั่นแล้วพักไว้ เสร็จแล้วเราก็จะทุบตะไคร้ แล้วก็ม้วนให้เรียบร้อย ตั้งหม้อใส่เนื้อวัวตามด้วยหางกะทิ แล้วก็ตะไคร้ที่เราทุบไว้ปรุงรสด้วยเกลือ เราจะเคี่ยวเนื้อประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ พอครบ 1 ชั่วโมงแล้ว ทีนี้เรามาเตรียมตัวแกงกันได้เลยค่ะ เติมหัวกะทินำลงไปเคี่ยวในกระทะนะคะ เสร็จแล้ววันนี้มิ้นจะใช้เป็นพริกแกงเขียว เป็นพริกแกงออร์แกนิกของเมริโต้ค่ะ ใช้ทำเมนูแกงเขียวหวานให้สีสวยงาม ไม่มีสารกันบูด ผ่านการผลิตด้วยความพิถีพิถัน ให้รสสัมผัสเหมือนโขลกจากครกคุณยายค่ะ ผัดให้เข้ากันแล้วเราก็จะเคี่ยวให้แตกมัน หลังจากนั้นใส่เนื้อที่เราเคี่ยวไว้ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมหัวกะทิลงไปสักหน่อย วันนี้เราจะทำแบบเข้มข้นนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ลองชิมรสได้เลยนะคะ หลังจากนั้นมิ้นก็จะใส่เป็นมะเขือพวงและมะเขือลายลงไปค่ะ เราก็จะเคี่ยวจนกว่ามะเขือของเราสุกนะคะ หลังจากนั้นมิ้นก็จะใส่เป็นพริกชี้ฟ้า ใบมะกรูด และใบโหระพา ในขั้นตอนท้ายสุดค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ได้เมนูแกงเขียวหวานเนื้อแบบขลุกขลิกนะคะ วันนี้เราจะกินกับแป้งนาน แกงของเราก็เลยจะต้องทำแบบเข้มข้นสักหน่อยค่ะ แกงในวันนี้สีสวยงาม รสชาติกลมกล่อม แล้วก็เข้มข้นมากๆ ยิ่งกินคู่กับแป้งนานนุ่มๆ กินเพลินจนลืมอิ่มไปเลยค่ะ